กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะประเด็นค่ะ เรายังคงพูดคุยนะคะ อยู่กับบ้านใส่ใจค่ะ บ้านที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ และก็องค์รวมทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมคงมีคำถามเหมือนกับดิฉันแรกๆว่า เอ๊ะ ทำไมต้องชื่อคำว่าบ้านใส่ใจ แต่พอได้คุยไปแล้วนะคะ สองเบรกที่ผ่านมามีคำตอบเกิดขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าใส่ใจในทุกๆรายละเอียดจริงๆนะคะ กับการที่จะคืนสิ่งดีๆนะคะ ให้กับสังคมไม่ใช่เฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้นค่ะ เรายังคงพูดคุยนะคะ อยู่กับผู้ที่ก่อตั้งบ้านใส่ใจนะคะ คุณชนินาหรือว่าคุณอ้อมนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากการส่งปิ่นโต การให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับที่มาที่ไปของการปลูกผักแบบปลอดสารพิษ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ เห็นบอกว่าทางบ้านใส่ใจเองเนี่ยก็มีกิจกรรมคืนให้กับเพื่อสังคมด้วย กับเอ่อรายละเอียดของบ้านเรียนรู้ใส่ใจ อยากให้คุณอ้อมเล่าให้ฟังอะค่ะ
ค่ะ ก็มันก็เกิดจากการที่ตัวเราเองอะค่ะพาตัวเองซึ่งเป็นคนเมืองเต็มขั้น
ค่ะ อืม
ไปเรียนรู้เรื่องเกษตรกรรมนะคะ
อืม
ตอนนั้นก็คือคิดว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเราควรจะกลับเข้าหาธรรมชาติ ควรจะกลับเข้าไปเรียนรู้ว่าแต่ละอย่างอาหารแต่ละอย่างที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไร
อืม
เอ่อ เพื่อที่ว่าลูกๆของเราเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยเขายิ่งห่างไกลกว่าเราอีก
ค่ะอา
เด็กเดี๋ยวนี้ทานอาหารในจานไม่รู้หรอกค่ะว่าผักชนิดนี้มันหั่นมาจากผักหน้าตายังไง แล้วก็ปลูกมายังไง
อะฮะ
นั่นก็เป็นที่มาที่อ้อมพาตัวเองสามีแล้วก็ลูกเนี่ยไปเริ่มเรียนรู้การทำเกษตรนะคะ
อือฮึ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไปเรียนรู้กับโครงการสวนผักคนเมืองของมูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืน
ค่ะ อือฮึ
ทำไปทำมาเราก็ได้มาเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งหนึ่งของเขานะคะซึ่ง
อือฮึ
เราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องปลูกผักแกร่งกล้าเหมือนกับอาจารย์หลายๆท่านที่เขาทำศูนย์เรียนรู้ แต่ว่าอ้อมจะผนวกเอาเรื่องของกิจกรรมการปลูกผักเนี่ยมาเข้ากับวิถีของเด็กๆ
อืม
ทำยังไงให้เด็กๆเนี่ยได้มาเรียนรู้ผ่านกระบวนการเหล่านี้
อืม
อ่า
ก็เลยเป็นที่มาของบ้านเรียนรู้ใส่ใจ
ใช่ค่ะ
แต่แปลกค่ะ แปลก อันนี้เกิดคำถามผุดขึ้นในใจจากคนที่แบบใช้ชีวิตแบบคนเมืองจ๋าๆ เรียนจบวิศวะ สามีก็เรียนจบวิศวะ ใช้ชีวิตกับคนเมือง แต่พอมันมีจุดเปลี่ยนในเรื่องของสุขภาพ แต่ทำไมเราจะต้องลงไปถึงขนาดแบบทำอย่างที่คุณอ้อมทำ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วก็ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ซะทีเดียวนะคะคุณเมย์เพราะว่าเนื่องจากวิศวะสายที่อ้อมเรียนเนี่ยมันเป็นวิศวะสิ่งแวดล้อมแล้วอ้อมเคยถามตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วว่า
ค่ะ สิ่งแวดล้อมอืม ค่ะ
ทำไมเวลาเราทำงานวิศวะเนี่ยเราจะต้องไปทำที่ปลายน้ำ
อืม
คือหมายความว่าเกิดมลพิษขึ้นมาแล้วแล้วเราค่อยไปบำบัดมัน
มาแก้ ค่ะ
ทำไมเราถึงไม่ทำงานต้นน้ำก็คือรณรงค์ให้คนเนี่ยป้องกันหรือว่าลดการทำลายสิ่งแวดล้อมซะตั้งแต่แรก
อือฮึ
นั้นมันก็เลย ตอนนั้นเนี่ยเราก็อยากทำงานเรื่องนี้พอสมควรถึงได้ถอยตัวเองมาทำงานกับตาวิเศษ
ค่ะ
แต่ก็คิดว่าเราอาจจะยังไม่มีแรงผลักดันหรือไม่มีแรงบันดาลใจมากพอจนกระทั่งเรามาเจอปัญหาสุขภาพของคนใกล้ตัวเรา
อืม
ทำให้เราเริ่มเชื่อมโยงว่าจริงๆแล้วสิ่งแวดล้อมกับมนุษย์หรือสุขภาพของมนุษย์เนี่ยมันเชื่อมโยงกันมากเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำลายเขา
อืม อืม
สิ่งที่มันกระทบกลับมาถึงตัวเราเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังคิดว่ามันไกลตัว เพราะมองเป็นเรื่องของน้ำเสีย มองเป็นเรื่องของอากาศเสีย แต่ทุกคนจะลืมไปว่าในที่สุดแล้วอากาศเสีย น้ำเสีย หรือมลพิษทั้งหลายเนี่ยมันกลับเข้าสู่ปากเรานะคะ ทุกคนจะลืมคิดตรงนี้ไง
มันเป็นวัฏจักรจริง ๆค่ะ
มันทำให้เราเนี่ยหันกลับมาคิดตรงนี้ แล้วก็หันกลับมาทำงานตรงนี้มากขึ้น
อือฮึ
ถึงได้เป็นที่มาของการพยายามเชื่อมโยงเอาเรื่องของสิ่งแวดล้อม สุขภาพ แล้วก็จิตใจเข้าด้วยกัน
อือฮึก็คือสภาพจิตใจก็เข้าไปเชื่อมโยงด้วย
อืม ใช่
ทำไมอะคะ คุณอ้อมคิดว่ามัน
ๆอ้อมว่าทุกอย่างมันมาจากใจ
อืม
คืออ้อมต้องบอกก่อนว่าอาหารใส่ใจเนี่ยไม่ใช่อาหารที่อร่อยด้วยรสชาติเลย แต่หลายๆคนทานแล้วจะบอกว่ามันอร่อย มันอร่อยเพราะอะไร
อืม
มันอร่อยเพราะว่าคุณเข้าใจที่มาที่ไปของมัน
อ๋อ
แล้ววันหนึ่งคุณก็ทานจนกระทั่งมันซึมเข้าไปสู่จิตใจของคุณว่า
อืม
สิ่งที่คุณทานเข้าไปเนี่ยมันมาจากความเกื้อกูลกันของธรรมชาตินะ
อืม
คุณทาน อ่า ผักที่ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง คุณได้ละชีวิตตั้งหลายชีวิต บางทีเราไม่เห็นแมลงเป็นชีวิต แต่เขาก็คือชีวิตไงคุณเมย์
อืม ค่ะอะฮะ
เอ่อ คุณทานผักที่ปลูกด้วยเกษตรกรที่มีจิตใจที่เบิกบาน
อืม
เกษตรกรที่มีจิตใจที่เป็นบุญกุศล คือนอกจากปลูกผักพวกนี้แล้ว เขาก็ยังไปทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าการทานไข่ที่มาจากแม่ไก่ที่ไม่ได้ถูกเลี้ยงแบบทารุณ เป็นแม่ไก่ที่เดินไปเดินมาออกไข่วันละฟอง
อืม
ตามธรรมชาติของเขา
อืม
ไม่ได้ถูกกดดันหรือ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะคะ ถูกจับไว้ในวงจรที่ทำให้วันหนึ่งเขาถูกบีบคั้นให้เขาต้องออกไข่วันละหลายๆฟอง เรื่องพวกนี้มันลงไปสู่ถึงจิตใจนะคุณเมย์ แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยมีจิตใจที่
อืม
เอ่อ เย็นลง อืม เหมือนกับที่เขาบอกว่าทานอาหาร เอ่อ slow
อืม
<clears throat> slow food slow life
อืม
แล้วมันก็ไป มันจะส่งผลถึงจิตใจเราที่ทำให้เราเย็นลง แล้วก็เบิกบานขึ้นจากภายในด้วยอะค่ะ
อือฮึ อันนี้ที่พูดมาเป็นเรื่องจริง แล้วก็เกิดขึ้นจริงแล้วที่บ้านแห่งนี้บ้านใส่ใจ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ชอบคำแรกที่คุณอ้อมบอกตั้งแต่เบื้องต้นนะคะว่าคำว่า
อะไรอ่ะ อะไรพวกมึงจับได้ เสื้อ
ธรรมชาติมันก็คือธรรมะ
ใช
บ้านใส่ใจก็เลยใช้หลักธรรมะเข้ามาเป็นตัวเชื่อมในเรื่องของธรรมชาติ
่
มันอยู่ตรงหน้าอก
ด้วย
อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งพอเรามาอยู่ตรงเนี้ย
ประมาณ
เราจะเจอกับคนที่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ไปเลยนะ
สุขภาพ
เยอะค่ะ
กระชากไปเลยนะ
แล้วก็มองเห็นเราเป็นที่พึ่ง
อืม
ทีนี้ความเป็นที่พึ่งของเราเนี่ย อ้อมว่าคนเราจะสุขภาพดีขึ้นได้เนี่ยไม่ใช่แค่อาหารการกินไง บางคนเนี่ยเขาสุขภาพดีขึ้นเพียงเพราะว่าเขามีเราเป็นเพื่อนคุย
อื
เขารู้ว่าเขาก็มีคนที่เป็นทุกข์เหมือนกับเขาอา
อืม เหมือนเขา อืม
จนมาถึงจุดหนึ่งที่อ้อม เอ่อ ได้ ได้รับการแบ่งปันดี ๆ เช่นเดียวกันน่ะนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของธรรมะว่าจริง ๆ แล้วถึงแม้กายเราจะป่วย แต่ใจเราไม่ป่วย เราก็สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้แบบมีความสุข
อืม อืม
อ้อม แล้วอ้อมคิดว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดสำคัญที่ทำให้หลาย ๆ คนที่ป่วยกายแต่ใจไม่ป่วยเนี่ย
อืม
ดูแล้วแบบสดชื่น แล้วก็มีความสุขมากอืม
ค่ะ นึกถึงคำว่า เอ่อ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
ถูกค่ะใช่ๆ
อันนี้คือชัดเจนเลย
ใช
คุณอ้อมก็เลยเอาหลักธรรมะเข้ามาอยู่ในบ้านใส่ใจนี้ด้วย
่ ใช่
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่ได้มีบ้านใส่ใจเกิดขึ้นมาเนี่ยค่ะ กี่ปีแล้วคะ
เอ่อ น่าจะประมาณสัก ห้า ปี คือปีหนึ่งหลังจากที่เราเจอค่ะ
ห้า อือฮึ ค่ะ จาก ห้า ปีที่คุณอ้อมทำมาเนี่ย คุณอ้อมได้อะไรบ้างคะ?
โอ๊ย ได้เยอะมากคุณเวย์ เอาเป็นรูปธรรมก่อนนะ
อาค่ะ
รูปธรรมนี่คือแบบทุกวันนี้แค่มีผักมีผลไม้ที่เรารู้ว่าไม่มีสารพิษมากองอยู่เต็ม
เออ
หน้าบ้านเรา อ้อมก็มีความสุขมาก
ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยอ้อมต้องวิ่งหา
อืม
เอ่อ รูปธรรมถัดไปก็คือเรามีเพื่อนดี ๆ มากมาย เพิ่มขึ้นมากมายในเครือข่าย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกที่ทานปิ่นโตกับเรา
ความจริงกว้างแคบ อันนู้นกว้างอันนี้แคบ
หรือว่าเพื่อน ๆ ในเครือข่าย เอ่อ ในเรื่องของการปลูกผัก ในเรื่องของการส่งเสริม เป็นงานส่งเสริมผู้บริโภค หรือว่าเครือข่ายธรรมะ หรือว่าจิตอาสาต่าง ๆ
ค่ะ
ค่ะ ที่เราได้มีโอกาสทำงานร่วมกับเขา แล้วรู้ว่าคนเหล่าเนี้ยทำงานเพื่อคนอื่นจริง ๆไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
อืม อือฮึ
มัน มันเป็นความชื่นใจอย่างบอกไม่ถูก เรื่องที่ สาม ที่เห็นชัดเจน แล้วก็เป็นรูปธรรมมาก ๆ คือสุขภาพของคนในครอบครัวอ้อมดีขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นกายหรือใจ
อืม
แต่อ้อมจะไม่พูดกับใครว่าเราจะหายจากโรคนั้นโรคนี้นะคะ เพราะอ้อมว่ามันไม่ใช่การรักษาโรค
อืม
มันเป็นแค่การทำร่างกายและจิตใจของเราให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง
อืม ให้อยู่กับธรรมชาติ ให้อยู่กับปัจจุบัน
ใช่ ใช่ แล้วก็อ้อมมีความสุขมากที่ได้เห็นลูก ๆ ที่เป็นคนเมืองเต็มขั้นแต่เขามีชีวิตที่สมดุลกับ
อืม อืม
ความเป็นธรรมชาติ
อือฮึ
ได้ อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือสิ่งที่คุณอ้อมได้รับ แล้วไม่ใช่แต่คุณอ้อมเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณอ้อมได้รับกลับมา คุณอ้อมก็คืนให้กับสังคมด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกษตรกร ที่คุณอ้อมบอกว่าต้องลงไปเสาะหา แล้วก็ให้โอกาสเกษตรกรได้มีการเอาผลผลิตดีๆ มาให้กับผู้บริโภคด้วย
จริง ๆ เขาก็ให้โอกาสเราด้วยนะ <chuckles> โอกาสที่เราจะได้ทาน
เออ ซึ่งกันและกัน
ใช่
แล้วถ้าพูดถึงในแง่ของสังคม คุณอ้อมคิดว่าบ้านใส่ใจ บ้านที่อบอวลไปด้วยธรรมชาติ ไร้ซึ่งสารพิษ มลภาวะ ให้อะไรกับสังคมคะสำหรับบ้านหลังนี้แม้ว่าจะเป็น community ที่ไม่ได้ใหญ่มาก
จริงๆเออจริง ๆ อ้อมก็มองว่าเราก็ยังเล็ก ๆ อะค่ะคุณเวย์
ค่ะ
แต่ว่าอะไรก็ตามที่เราทำมาจากตัวของเราเอง คืออ้อมจะบอกใคร ๆ เสมอว่า อ้อมไม่เคยคิดจะขยายอ้อมไม่เคยคิดจะทำมันใหญ่โต
อืม อืม
แล้วอ้อมก็ไม่เคยคิดโครงการว่าฉันจะไปช่วยโลก
อืม
อ้อมจะคิดเสมอว่าอะไรที่เราทำแล้วมันดีกับตัวเรา ดีกับครอบครัวเรา
ค่ะ
และเป็นในช่วงที่เรามีแรงที่จะเผื่อแผ่มันไปสู่คนอื่น
อือฮึ
คือหลาย ๆ คนจะบอกว่า พ เวลาติดต่อเข้ามาแล้วบ้านใส่ใจติดต่อยากมั่งอะไรมั่งละ
<laughs>
ไม่เห็นจะแบบว่า open คือทุกอย่างเนี่ยอ้อมทำมาจากใจอ้อมจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงไหนที่เราเงียบไปไม่มีกิจกรรม ก็แปลว่าช่วงนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่มีแรง หรือเราอาจจะยังไม่มีแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ
อื ม ๆ
หรือเราอาจจะยังไปวุ่นวายอยู่กับกิจกรรมอื่น เอ่อ ในชีวิตส่วนอื่นของเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเราได้ แรงบันดาลใจเรามา แน่นอนว่าเราจะไม่เก็บมันไว้คนเดียว ไม่เก็บมันไว้ครอบครัวเดียวค่ะ
อือฮึ
เราเราจะแบ่งปันมันออกไป เพราะเราถือว่าทุกคนที่เข้ามาทำกับเราอะ สร้างพลังให้เราสร้างพลังชีวิตให้เราเหมือนกัน
อื ม
อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ก็คือ
อืม
win-win <laughs> win-win ทั้งสองฝ่ายนะคะ
อืม ใช่ๆ
สุดท้ายค่ะคุณอ้อม คุณอ้อมคิดว่าในชีวิตปัจจุบันนี้ที่เราอยู่กับสังคมเมือง อยู่กับเทคโนโลยี อยู่กับความเร่งรีบเนี่ยค่ะ คุณอ้อมมองว่าคนเมืองเนี่ยเราควรจะใส่ใจอะไรเป็นพิเศษคะ
จริง ๆ แล้วคำสำคัญของคนเมืองคือไม่มีเวลาแล้วอ้อมก็เห็นด้วย
อืม
เพราะจริง ๆ อ้อมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ คือ ใส่ใจเนี่ย ถ้าหลาย ๆ คนได้เข้ามาสัมผัสจะรู้สึกว่าจริง ๆ เราก็ยังเป็นคนเมืองอยู่เยอะ ยังต้องจัดสมดุลในชีวิต
อืม
ยังต้องแบ่งเวลา ยังต้องพยายามที่จะ จับความเป็นคนเมืองกับความเป็นธรรมชาติเข้ามาอยู่กลมกลืนให้ได้มากที่สุดนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วอ้อมก็อยากจะบอกคนเมืองทั่ว ๆ ไปว่าคุณเริ่มต้นได้
อืม
มันไม่ใช่เรื่องยากเกินไป แล้วก็คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มจากศูนย์ไปที่ร้อย
อืม
บางคนเมืองหลายคนพออยากจะเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเอง แล้วก็จะมี idol มากมาย แล้วจะมีความรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินที่จะไปถึงจุดๆนั้น
<chuckles> เออ
แต่จริง
ค่ะ
ๆ แล้วเราค่อยๆเริ่มก้าวเดินได้
อือฮึ
อืม เพราะอ้อมก็ใช้เวลาหลายปีกว่าเราจะเดินจากศูนย์มา หนึ่ง มา สอง มา สาม แล้วก็เวลาของทุกคนมีเท่ากันนะคะ
ค่ะ
มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน อ้อมอยากให้ทุกคนแบ่งให้ ให้เวลาเหล่านั้นเนี่ยมาใส่ใจกับครอบครัว
อืม
ใส่ใจกับสุขภาพตัวเอง เพราะสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอาจจะรู้แต่ไม่ค่อยได้มีเวลาคิดก็คือว่าวันใดก็ตามที่สุขภาพคุณไม่ดี หรือคนที่คุณรักไม่ได้อยู่กับคุณแล้วเนี่ย
อืม
คุณจะมีเวลาอีกมากมายแค่ไหนก็ตาม คุณจะมีเงินอีกมากมายแค่ไหนก็ตาม คุณจะใช้มันอย่างไม่มีความสุขเลย
อื้อฮื นี่แหละค่ะคือบ้านใส่ใจนะคะบ้านที่ใส่ใจจริงๆในทุกๆรายละเอียดนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะลองมาชิมอาหารที่นี่นะคะ ก็แวะมาได้ค่ะที่บ้านใส่ใจนะคะตั้งอยู่วิภาวดี
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง นะคะหรือว่าติดตามความเคลื่อนไหวผ่านทาง
ค่ะ
Facebook
เฟซบุ๊กก็ดีค่ะหรือว่าถ้าจะเข้ามาก็โทรมาถามก่อนวันนี้มีอะไรทาน
ค่ะ
เปิดหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะฝากหมายเลขโทรศัพท์
เอ่อ ศูนย์สอง
ค่ะ
เก้าสาม เก้าสามแปด แปดห้าสามสี่ ค่ะ
ค่ะก็โทรมาสอบถามได้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจนะคะของคุณอ้อมค่ะที่อยากจะมอบให้กับคนเมืองอย่างเราๆค่ะได้เข้าถึงสุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่เฉพาะสุขภาพกายเท่านั้นนะคะแต่รวมไปถึงสุขภาพใจค่ะเป็นการดูแลแบบองค์รวมนะคะที่นี่มีให้คุณแล้วกับบ้านใส่ใจแห่งนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณอ้อมชนินาง่วนสำอางผู้ก่อตั้งบ้านใส่ใจบ้านที่อบอวลไปด้วยบรรยากาศพืชผักธรรมชาติในสังคมเมืองปัจจุบันนะคะบนถนนวิภาวดี ยี่สิบสอง ขอบคุณคุณอ้อมค่ะ
ขอบคุณที่มาเยี่ยมค่ะ
ขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะสามารถรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะทางสถานีโทรทัศน์ MetroTV พี เอส ไอ สองสองหนึ่ง ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพไปกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันนี้ดิฉันเยาวลักษณ์กนิกาและคุณอ้อมชนินาง่วนสำอางลาไปก่อนสวัสดีค่ะ